รถเสาไฟฟ้ารถของการไฟฟ้าครับถ้าท่านชักช้าอาจจะเหลือล้อเดียวนะครับ ขยับรถมอเตอร์ไซค์ของท่านด้วยครับรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านนอกกำแพงวัด รถไฟฟ้าขนาดใหญ่ลำเลียงเสาไฟเพื่อมา สร้างต่อเติมขยาย กำลังสนับสนุน ส่วนหนึ่งครับสิ่งที่เราทั้งหลายเห็นจะเติมเต็มช่วยเหลือกันได้ก็เป็นบุญอีกประการหนึ่งครับบุญคือการขวนขวายช่วยเหลือ ไม่มีตังก็มีกำลังมีตังไม่มากก็มีกำลังได้ร่วมทำบุญ ได้ร่วมคิดร่วมทำร่วมขวนขวายร่วมช่วยเหลือร่วมเป็นบุญบารมีอนุโมทนาบุญกุศลกับคุณมงคลคุณจินดาโกสินทรจิตเมื่อวานนี้ท่านมา ร่วม ชมให้กำลังใจคณะพี่ๆปู่ย่าตายายคณะนางรำที่รำน้องบูชาแล้วก็เป็นประธาน สมโภชองค์กฐินสามัคคีปีสองห้าหกเจ็ดณวัดมาบไผ่ แล้วเสร็จด้วยความเป็นสิริมงคลครับเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเมื่อวานนี้ วันนี้ท่านเป็นภาพรวมที่ประกาศ ความเป็น ตระกูลโกสินทรจิตในอดีตที่อุปถัมภ์อุปถาก ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาดูแลพี่น้องประชาชนชาวตำบลมาบไผ่ด้วยการที่ครอบครัวของท่านได้รับการยอมรับให้ความเชื่อมือเชื่อใจให้ความไว้วางใจเป็นท่านกำนัน ของตำบลมาบไผ่ครับถึงสามท่านด้วยกันครับครอบครัวนี้นามสกุลนี้ นั่นก็คือร่องรอยที่ยาวนานตระกูลที่เก่าแก่วันนี้ท่านมงคลและท่าน คุณพี่จินดาโกสินทรจิตและท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมาบไผ่พร้อมพี่ๆทีมงานผู้บริหารบุคลากรจากอบตมาบไผ่ ตอนนี้แทรกซึมเป็นชาวชุมชนมาบไผ่ชาววัดมาบไผ่ครับอัตโนมัติอยู่ในสายเลือดครับขวนขวายบางทีท่านก็ ขนทรายครับบางทีท่านก็ตัดหญ้าครับ เป็นผู้บริหารนะครับบางทีท่านก็ตัดหญ้าบางทีก็แบกถังขยะครับ เอาขยะไปทิ้งบางทีก็เข็นรถเข็นครับขนกระมังถังปิ๊บช่วยในวัดเนี่ยอย่างเช่นที่เห็นอยู่ครับขอ